Central Park ค่ะ อยู่แถวสีลมเปิดใหม่ค่ะ ได้แล้วค่ะ มะตูมมะตูมค่ะ อุ้ยของโปรดมากนะคะ เจอแล้วค่ะ เจ้าดังน้ำจิ้มแบบใหม่ ยากินิกุค่ะ แล้วนี่ก็ เป็นแบบกระทะร้อนนะคะ เพิ่มมาค่ะ ในเซ็ตก็มีหมูนะคะ หมู3แบบนะคะ แถมยิ้มมาอันหนึ่ง แล้วก็ข้าว1ถ้วย แล้วก็อันนี้นะคะ ชั้นหนึ่งเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Alice Lock Pao นะคะ วันนี้เป็นวันศาสตร์จีน อาม่าออกมาเดิน Central Park ค่ะ อยู่แถวสีลม ก็เลยมาเดินดูนะคะ เปิดใหม่ค่ะ ตามอาม่ามานะคะ ของที่ระลึกเต็มไปหมดเลยค่ะ กระเป๋าผ้ากระเป๋าช้างนะคะ ทางนี้ก็คือ food court เขานะคะ คนเยอะมาก นี่อาม่ากำลังตามหาข้าวเกรียบค่ะ ข้าวเกรียบอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวต้องให้อาม่าดูก่อน อุ๊ย
何？お前はもう死んでいる。
อันนี้ทำอะไรเอ่ย อ๋อ ไข่นะคะ ไข่ปิ้งที่เราไปกินที่ตีคอน ไข่ปิ้งค่ะ ไข่ลวกไข่ปิ้งจำได้ไหมคะ เอาเข้าไปดู
เอามาม่าเอาหน่อยไหม
เอาครับ ลุงใจไข่ปิ้งค่ะ แล้วเอาเป็นไข่ลวกไข่ตานี ก็คล้ายๆกันนะ เอาแบบไหนดี
เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้ตรงที่ก็น่าจะ
อาม่าไม่นั่งมานั่งมาลงนะพี่หยก เอาไข่แบบไหนดี ก็คล้ายกันอะไข่เกือบสุกไข่วุ้นไข่ลวกเหมือนกันเลย
เรามาลองดูก็ได้มาสองใบ
เอาไข่มะตูมนะคะ 2ใบค่ะ ได้แล้วค่ะ มะตูมมะตูมค่ะ อุ๊ย อาม่าตุ้มไปหน่อยค่ะ เขาให้เยอะนะคะ ไม่ใช่2ลูกแล้วค่ะ มาตัดกำลังค่ะ มันจะเป็นไข่ต้มไปแล้วค่ะ
ก็บอกแล้วบอกเอาลวก ก็ม่าหิวไงเมื่อกี้
ไม่ใช่ตานีแล้วค่ะ เป็นไข่ต้ม ขนมปังค่ะ โหใช่บ้านเราก็มี อุ๊ยอุ๊ยอันเนี้ยน่า อุ๊ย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 ทำไมมันไม่เอาครับ
อะไรอ่ะ
เราจะไปที่เป้าหมายของเราครับ อะไรไม่รู้ นี่เกี๊ยวตุงน่ากิน เป้าหมายอาม่าถึงแล้วอยู่นี่ค่ะ
อะไร
บาร์บีคอน วันนี้อาม่านะคะ มา Central Park นะคะ อาม่าตั้งใจมาบาร์บีคอนเลยค่ะร่วมเปิดฉลองสาขาให้เขานะคะ ชุดแรกไม่ลดชุดที่2ลด 50% ด้วยนะคะ รอคิวอย่างเดียวเลยค่ะเขาจะเป็นคนละเตาคนละเตาเลยนะคะอาม่าไปจองคิวก่อน
อ๋อเหรอที่นี่อะนะ
ระหว่างรอคิวอยู่นะคะ อีก2คิวค่ะ ตามอาม่ามาดูนะคะคิวยังไม่ได้คิวที่16ไป
นี่ผมก้าวเลย ก้าวขาด
สูตรใหม่ค่ะก๋วยเตี๋ยวคอหมูย่าง
เราไปดูข้างบนเลย
เนี่ยม่าอยากกินอันนี้แต่ไม่เอาตัดกำลัง
อยากลองไหมล่ะ
แพง อุ้ยขนมครก
อุ้ยขนม
อร่อย
ลองไหมแม่สีเรือน
อ๋ออร่อยอยู่แล้ว
เอาเดี๋ยว
ของโปรดมาก
แกะ
มาค่ะของโปรดมากนะคะเจอแล้วค่ะเจ้าดังขนมครกแม่สีเรือนค่ะ เจอที่ไหนต้องกินที่นั่นเลยค่ะคุณน้องขารับ1ชุดค่ะ
เอาขนมครก
รวม
รวมแล้วกันครับไงบ้างมาก ได้กี่คู่มาก กินไปกี่คู่ละ
60 บาท
สามอย่างละสาม
กลับที่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยไปเดินข้างบนแล้วกันนะ
ได้โต๊ะแล้วนะคะ เนี่ยค่ะอาม่าสั่งเนี่ยค่ะเซตนี้นะคะ ในโปรนะคะเป็นหมูสันคอนะคะแล้วชุดที่2นี่ลด 50% นะคะ แล้วก็อาม่าก็สั่งปูอัดเป็นเหมือนข้าวเกรียบนะคะแล้วก็ข้าวนะคะ แล้วก็น้ำ refill 49 บาท น้ำมีหลายแบบมากนะคะหลายอย่างเดี๋ยวดูที่อาหารที่อาม่าสั่งไปนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนี่เครื่องของเขานะคะก็พริกกระเทียมนี่อะไรก็ไม่รู้
เสือฮิมาลัย
น้ำจิ้มแบบใหม่ยากินิกุค่ะแล้วนี่ก็ เป็นแบบกระทะร้อนนะคะเพิ่มมาค่ะ นี่อาม่ากินอันนี้
อ๋อ
กระทะร้อน
อันนั้นอะไร กระทะร้อนเหรอ
กระทะร้อนค่ะเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน
ไม่ลองยากินิกุ
เตาแบบนี้นะคะมีที่ดูดควันค่ะ สำหรับที่นี่นะคะ
ที่ดูดฟันดีเลยนั่นเลย
ดีมากเลยค่ะอาม่าเทน้ำลงไปใหม่เดี๋ยวไปเอาน้ำนะคะอาม่าจะไปกดน้ำละ น้ำเติมไม่อั้นค่ะ น้ำปั่นสายเปรี้ยวตัวจี๊ดค่ะ และนี่น้ำสับปะรด แล้วก็นี่น้ำเก๊กฮวย
กินอะไร
เอ๊ะแล้วก็ที่ของโปรด อาม่าอยากลองเก๊กฮวยก่อน เขามีบุหลงด้วย
อ๋อก็มีน้ำแข็งให้ตักด้วยเหรอมา
ใช่ค่ะ พอก่อนค่ะ พอก่อนค่ะ เยอะค่ะ ไม่ไหวค่ะ พอก่อน
อาม่ากดน้ำปั่นให้หน่อย
น้ำอะไร เดี๋ยวมือเลอะแต่สับปะรดละดีแล้ว
เอา นี่แล้วกัน อาม่ายกขึ้นมาใกล้ๆหน่อย
เดี๋ยวมาแบ่งอาม่าชิมพอดีเลย
ลงมาหน่อยให้มันเห็นหน่อย
พอก่อนไหมคะ พอก่อนไหมคะ พอก่อน เดี๋ยวเผื่อจะทานน้ำอย่างอื่นไม่ได้ เอามาแล้วนะคะ ในเซตนะคะ ในเซตก็มีหมูนะคะ หมู3แบบนะคะ แถมยิ้มมาอันหนึ่ง แล้วก็ข้าว1ถ้วย แล้วก็อันนี้นะคะ กิมจิ เอาแล้วที่เราสั่งไป
เดี๋ยวเขาเอามาให้ครับ
กดน้ำสับปะรดมาค่ะ อร่อยอยู่ ของอาม่าเป็นน้ำเก๊กฮวย กินเถอะลูก ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อาม่าไม่ไหวแล้ว ออกข้าวเขาก็บังคับในเซตเป็นข้าวขาว ใช่ไหมคะ แต่ถ้าข้าวกระเทียมต้องสั่งเพิ่ม ยามหิวอะไรอะไรก็อร่อย
น้ำจิ้มเป็นไง
น้ำจิ้มก็
ทั่วไป
ทั่วไปทุกที่ มีกระทะร้อนมาก็ดีค่ะ
ที่นี่เขาเป็นเชฟเขาไม่ได้เป็นขายเป็นหมูนะ
เดี๋ยวกลับก่อนนะคะ ใช้นี่เลยค่ะตะเกียบ ต้องให้นิ่มๆถึงจะอร่อย อาม่าชอบเกรียมๆ เอาน้ำมันแช่ไว้ข้างตรงกลาง อันนี้พริกไทยค่ะ นี่ก็พริกไทยเนี่ย กินเลย รีบกินเดี๋ยวมันแห้ง ไม่เลยค่ะ กินเลยค่ะ พอก่อนแล้วค่ะ กินเลยค่ะ เราถ่ายทำแล้ว มาแล้ว ปูอัดทอดเหมือนข้าวเกรียบ ลองดูอาม่าไม่เคยเจอ จิ้มค่ะ
นี่เราทำเองก็ได้นะเราเอาไปทำบ้าง
ใช่
แกะออกมา
ที่ออกมา
ที่ออกมา แปลกดี
เห็ดเข็มทอง กรอบดี
อันนี้อะไร
เห็ดเข็มทองทอด อร่อย ใช้ได้ค่ะ อาม่ากินผักกะหล่ำปีเขาอร่อยดี
หมูมี3แบบเลยเอาใช่ไหม
ใช่ แก่เลี้ยวชอบกินน้ำแกง แย่ค่ะ
หมูสไลด์
สั่งมาเพิ่มค่ะหมูสไลด์ สั่งมาเพิ่มค่ะหมูสไลด์นะคะแล้วก็เบคอนอาม่าสั่งเบคอนมาจานหนึ่งอร่อยนะดูแล้วไม่มันดีชอบ อร่อยอาม่าเริ่มอิ่มแล้วค่ะ
มาซัดเกลี้ยงเลย
อาม่ากินผักเยอะมากถูกเป๊กน้ำเดือดเดือดเลย เดี๋ยวอาม่าจะกินเห็ดข้าวยังกินไม่หมดเลยอิ่มมากค่ะ
สองชุดกับอีก
สองชุดกับอีกสองถาดเล็ก สุดท้ายก็ไม่หมด คนเริ่มซาแล้วไม่มีคนละ เดี๋ยวอาม่าจะขึ้นไปดู Pop Mart
ไปเดิน
เข้ามา Central Park นะคะอยู่สีลม แวะขึ้นมาทานได้เลยนะคะบาร์บีคอนนั่งแบบคนเดียวก็ได้นะคะนั่งแบบหันคู่ก็ได้ค่ะ
เห็นว่าเวลา
ไม่ได้แล้ว ซื้อของไง Pop Mart คนเยอะมากอาม่าชอบเลยค่ะ ลาบูบุลาบูบุโอ้ยสงสัยได้ถูก โอ้ยมีหมอนลาบูบูด้วยน่ารักจังเลยเอานี่ไงเขาไปซื้อนี่เขาให้เขาไป โอ้เนี่ยจริงด้วยมีตัวเล็กอยากได้ตัวเล็ก โหตัวเล็กแขวนกระเป๋าคงจะน่ารักลาบูบูน่ารักจังเลย เราไม่ได้แน่เลยอุ้ยน่ารักจังเลยลาบูบูลาบูบูค่ะอาม่าชอบ
งานอะไรอาม่า
งานลาบูบู
ใช่เหรอม่า
ไม่รู้ แต่อาม่าว่าเข้าไปซื้อไม่ได้นะ ใช่ป่ะอยากได้ตัวเล็ก ใส่กระเป๋าน่ารักแพงป่ะ ว้าย150มันแพงจังปกติแล้ว
จะปกติใช่ครับจะ walk in ปกติแต่ก็ต้องมาดูว่ามีสินค้าไหมนะ
เป็นไงพี่
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับพี่
ได้ครับ
ของคุณพี่ก็น่ารัก
น่ารักเนาะ นี่
ของเราของปลอม
น่ารักลูก
แต่มีของแท้ไม่ได้เอามาไงไม่รู้ไง ไปห้อยไว้ตัวหนึ่งลูกชายซื้อให้อาม่าอดเลยค่ะลาบูบู เดี๋ยวไปดูข้างบน
ได้ครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนี่ให้คำแนะนำค่ะ ชั้นหนึ่งเป็นพวกเครื่องสำอางนะคะแต่ห้างเขาหนาวนะคะห้างเขาเปิดใหม่หนาวมาก Pop Mart ค่ะลาบูบูขอถ่ายรูปกับตัวนี้หน่อย มาแล้วค่ะ Pop Mart เราจะเข้าไปดูอย่างด่วน มีลาบูบูตัวเล็กมา
ลงทะเบียนค่ะด้านล่าง
แต่เขาบอกมันต้องวอลอะไรเข้ามาใช่ป่ะคุณน้อง
เข้ามาค่ะในเพจ Facebook
ไป
ก็งงพี่เขาบอกว่าตัวอะไรพี่เขาไม่เคยเห็น
ของเราของปลอม อุ้ยไข่เบบี้น่ารัก ไข่เบบี้น่าเป็นยางน่ารักอยู่เออนี่ไงที่แม่เห็นว่าเขาใส่มงกุฎเอออันนี้น่ารัก ใช่
อันนี้น่ารัก
ใจ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เป็นมงกุฎ
มันเป็นอะไรมันเป็นเหรียญ ใส่เหรียญเหรอแม่
อุ้ยใส่เหรียญค่ะ 3,100
จริงเหรอ
เอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่อ๋อ400
เออมันไม่น่าจะแพงขนาดนี้หรอกมั้ง
ใช่ใช่400อันนั้นก็ตัวนี้
ตัวนึงก็ล่ะ เนี่ยดิสมูก็ได้นะดิสมูก็น่ารัก
โหชอบมากเลยมาไม่ติดนี่คนน่ารักเลยเนาะน่ารักมากตัวนี้โหน่ารักน่ารัก
น่าเฮ้ยน่ารักอ่ะ เออ
ลาบูบูตัวเล็กอ่ะเขาบอกมันเป็น
แม่งโคตรเด็กอ่ะ
มันเพิ่งมา
แม่งโคตรเด็กไอ้ร้านนี้แม่งบอกกับแม่นะหรอ
มันเพิ่งมา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ตัวนี้น่ารัก
แม่อะไรมอลลี่ป่ะแม่ มอลลี่เหมือนลิสเลย โอ้ยน่ารักอ่ะ
ไม่เท่าไหร่ละ
จริงจัง มอลลี่ชินโนสุเกะ
8,000กูไม่เอาครับ
คนตั้งโชว์
กว่า 400
ใส่ต้องแม่งต้องมีทั้งตัวสักตัวแหละเอาไว้เป็นที่ระลึกถ้าเรามาเที่ยวแหละดูตรง ต้องสงสัยต้องมีอ่ะต้องมีอ่ะ แต่จะเอาอะไรแค่นั้นเองใช่ไหมแม่ ถามหน่อยนะแม่ มาเอาอะไรมา มาตื่นตาตื่นใจป่ะ
เดี๋ยวมาดูก่อนอุ้ย
เฮ้ยช่วย เออน่ารักว่ะหันหน้า ทำไมตายมาร้องเลย
เอ้ย นี่ก็น่ารักนะ380ใส่เหรียญได้ เดี๋ยวกันเดี๋ยวก็ดูตรงนี้กัน
มานี่อะไรมาก
อันนี้ตัวห้อยกระเป๋าแบบไอ้นี่นะคะเป็น ตัวโชว์มั้ง
จะดูว่าม่าจะ
แสดงว่าวันนี้ลดราคา
ดูว่าม่าจะไม่ซื้อได้เปล่า
เอ้ยไม่ใช่
ม่าจะอดทนไม่ซื้อได้เปล่าม่า
อาม่ามีแล้วไงโอ้โหจะหลุดแล้วเดี๋ยวม่าต้องไปเย็บดำนะแก้มดำมาจะให้อยู่ แต่ม่าไม่ชอบขน
หอมมากดำน้ำหอม
ถ้าม่าอยากได้ม่าอยากได้ตัวนี้
มาแล้วมาเริ่มลังเลมาเริ่มลังเลแล้ว มาเอากี่อย่างมากี่อย่าง มา
เนี่ยนะอันเนี้ยน่ารัก
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอาม่าเอาอะไรไม่ทำไมคิดไม่ออก
<laughs> อาม่าชอบมงกุฎมันเหมือนเจ้าหญิงมันน่ารักดี แต่อันนี้มันก็สดใสมันน่ารักตรงมันมีลูกมันมีขนตา
อาม่าก็ไปสองตัว
ไม่เอาอ่ะมันต้องเท่าไหร่อ่ะโหเดี๋ยวก่อน800กว่าแน่ไม่เอาหรอกต้องตัดสินใจเอาอันเดียว
ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
แต่อันเนี้ยหวานแต่อันเนี้ยมันเวลาห้อยไปไหนมันไม่ดำ อาม่าเลยไม่รู้จะเอาอันไหนเลยอาม่าติ๊กตอกเนี่ย มันน่าจะ300อ่ะถ้า300เอา2ตัว เห็นเขาห้อยตัวนี้เยอะ เขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยน่ารักนะ
มาใหม่มาใหม่ เอ้ยน่ารักเอานี่ดีกว่ามิกกี้
เขานั่น ใช่เดี๋ยวเก็บเงินก่อนเก็บเงินก่อน เก็บเงินก่อนเดี๋ยวเงินหาย
อะไรมาอะไรมามาเจออะไรแล้วมาเอามิกกี้ดีกว่า
ไม่แต่เห็นมาอูเป็ดดูเป็ดดิ
มันต้องสุ่มแม่ไม่รู้หรอกแม่จะได้อะไร
เก็บเงินก่อน น่ารักอ่ะ
มันต้องสุ่ม
ต้องวัดดวงใช่ไหม
ใช่ต้องวัดดวงเพราะมันจะไม่เห็น
โห เอ้ยน่ารักเลยนะ
อะไรมาเจออะไร
มิกกี้เมาส์ เพลินเลยค่ะมาห้างนี้ไม่อยากกลับบ้านแล้ว เอ้ยตัวนี้ยิ่งน่ารัก มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวกัน
ไอตัวนี้เกิดกูฟี่ยัง
มันน่ารักนะไม่น่าเห็นเขาถือกันเป็ด
มาเริ่มงงแล้ว ได้อะไรมาก
อาม่าได้ไอ้นี่ มอลลี่
ไม่ใช่มอลลี่
เอ้ยและ
คายเบบี้
Crybaby Crybaby มงกุฎอาม่าชอบ เพราะว่าเขาใส่เหรียญได้แล้วเขาไม่เลอะ ได้ของเฉยเลยค่ะ Crybaby Crybaby ชอบค่ะ อยู่ๆมาได้ Crybaby เฉยเลยอ่ะ ชั้น3แล้วนะคะ ขายเสื้อผ้านะคะ ขายเสื้อผ้าเสื้อหนาวกระเป๋าค่ะ โอ้มีไอ้นี่ด้วยนะคะ มีที่ให้เด็กเล่นได้ด้วยดีจังเลย แล้วอยู่ในร่ม ของกิน 50 ร้านค้าอยู่ชั้นนี้นะคะ โหเขาซื้อกันเป็นพันๆ เราซื้อแค่อันเดียวแล้วเราไม่มีถุงใส่ วันนี้นะคะก็เลยมาเที่ยว Central Park นะคะ แล้วก็มากินบาร์บีคอน ห้างนี้นะคะก็มี Pop Mart ด้วยอาม่าช็อปไปหนึ่ง ยังไงนะคะก็ลองมาช้อปปิ้งกันดูร้านอาหารชั้นบนสุดนะคะมี 50 ร้านเลยนะคะ มาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Alice Lock Pao นะคะ บ๊ายบาย